สวัสดีครับทศพล
สวัสดีพ่อไวยพจน์
โอ้ ไม่ใช่พ่อไวยพจน์นี่บรรพตแหมเรียกอายุสักเกือบร้อยทีเดียว
อ้าว อุ้ยเหมือนเนี่ยรูปร่างเลยแกนี่
แต่มันมีอยู่สองอย่างนะที่ไม่เหมือนนะ
อะอะไรอ่ะ
เบาหวานก็ความดันนะ
ตอนนี้ก็หายดีแล้ว
เหรอหายดีแล้วเหรอเอา
ดี
พ่อดีใจด้วยนะพ่อนะ
คืออย่างนี้บรรพตเอ้ย
ฮะ
ชุดคู่บุญคู่บวช8นี่คลอดออกมาแล้วนะ
ฮะ
บรรพตทศพลยิบศรีศรีสาครได้ทำชุดนี้ขึ้นมาแล้ว
ก็นั่นนะสิ
โดยโฟเอไทยแลนด์
ฮะ
อ่ะเรามาทำขวัญนาคกันเลยดีไหม
แต่ดูเจ้าภาพเนี่ยเขายังไม่พร้อมนะทศพลนะเขากำลังรับแขกอยู่
อ่ะ อ้าว
เพราะฉะนั้นเราลองมา sample warm เสียงคนละหน่อยสองหน่อยดีไหม
อ๋อร้องวอร์มเสียงก่อนทำขวัญนาคว่างั้น
นั่นนั่นเลย
ก็ได้เลยอะสิ
อ้าวดนตรีมา
พูดเหมือนคนต่างจังหวัด
กรุงเทพ